สวัสดีครับผมพนมกรนะครับ และในวันนี้ มาถึงตรงจุดนี้ซึ่ง ผมก็ได้เล็งเห็น ต้นไม้ต้นนี้แล้วนะครับ ซึ่งมัน น่าขัดห้าง เดี๋ยวผมจะขัดห้างนะครับ อยู่ตรงนี้ ซึ่ง ถนนเส้นนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่า ใครเป็นคน ตัดมานะครับ ใครเป็นคนสร้างมา ซึ่งผมเองก็ไม่รู้นะครับ วันนั้นเนี่ย ผมกะว่าผมจะมาทำคลิปฟาร์มตรง ไร่ของชาวบ้านนะครับ แต่ว่า ผมขึ้นมาแล้วก็เอ๊ะ เห็นเป็นทางทางอะไรนะ แล้วผมก็ ลองขี่รถตามมานะครับ ซึ่ง ทางนี้มันก็ไปเรื่อยๆอีกนิดเดียวนะครับ อีกประมาณ เอ่อสามสิบวินะครับ ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์นะ อยู่แค่นี้แหละนะครับ ตันแค่นี้ละ แต่ว่าเขามาตัดไม้ไผ่ น่าจะไปทำพวกหลัก หลักพืชผักนะครับ พวกแตงพริกหรือว่าอะไรพวกนั้นแหละนะครับ ซึ่งผมเนี่ย ขี่รถมาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เอารถมา ถึงจนตรงจุดนี้นะครับ รถจอดอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ใกล้ๆแค่นี้เองนะครับ แต่ว่า ออ พอดีว่าชาวบ้านนะครับ เขาวางเขาปลูกขิงนะครับ เขาวางขิง ตัดถนนแล้วนะครับ ผมก็เลย มาถนนเส้นที่สบายๆไม่ได้นะครับ ผมก็เลยต้อง ตัดทางถนนใหม่นะครับ ประมาณร้อยเมตร ซึ่ง รถขึ้นไม่ได้นะครับ ผมต้องช่วยดันถึงจะขึ้นได้ รอซะผมเนี่ยคือหมดแรงไปเลยนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวผมนะครับก็จะเริ่มตัดไม้ไผ่ ขัดห้างอะไรกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำง่ายๆนะครับ มาเดี๋ยวผมจะบอกแผนคร่าวๆให้ดูก่อนนะครับเผื่อบางคนอาจจะ นึกภาพออกนะครับ ตอนนี้ก็สี่โมงหนึ่งนาที สักสองชั่วโมงเนี่ยน่าจะสร้างเสร็จนะครับหรือว่าอาจจะชั่วโมงกว่านะครับ เพราะผมต้องเหลือเวลาไว้ ทำข้าวทำกับข้าวมั่งนะครับ โอเคผมจะพา ดู อะไรโครงสร้างเล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อทุกคนจะนึกภาพออกนะครับ ไป พวกกิ่งไม้อะไรพวกนี้นะครับ ผมก็จะเก็บไว้อย่างนี้แหละนะครับ ให้มันเป็นธรรมชาติของมันนะไม่อยากทำให้ธรรมชาติมันผิดเปลี่ยนไปเยอะนะครับ โดยประมาณนี้นะครับ ผมก็จะ วางคานนะครับ เป็นไม้แง้มอย่างนี้ ตรงต้นไม้นี้ แล้วก็ผูกมาตรงฝั่งนี้นะครับ แล้วก็วางอีกแง้มหนึ่งตรงกลางนี้ เข้าไปชนฝั่งนี้นะครับ หรือไม่งั้นก็ระวังตัดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ผูกเอ้ยไม่ใช่ดิ ก็วางฟากข้างบนอีกชั้นหนึ่งนะครับ ฟากสักสองแผ่นสามแผ่น พอที่ผมจะนอนได้นะครับ หรืออาจจะผูกเปลนอนข้างบนนะครับ แต่ว่านอนบนห้างนี้แหละนะครับ ผมจะทำไม่สูงมากนะครับ ผมจะทำแค่ประมาณนี้นะครับ เท่าตัวผม ประมาณ เมตรกว่านะครับ อืม ประมาณนี้แหละ พอแล้วนะครับ สูงมากๆเนี่ยจะทำให้เสียวไส้นะครับ อืม เวลาอยู่ข้างบนนะ ลมเพลมพัดอะไรอย่างนี้นะครับ มันจะเสียว ประมาณนี้แหละนะครับ เผื่อทุกคนอาจจะคิดคง ภาพออกนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปตัดไม้ไผ่ เพื่อที่จะมาขัดทำห้างกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวมันจะสาย ซึ่งการสร้างห้างนะครับ บางคนก็บอกอาจจะคิดว่า เอ้ย ไผ่เยอะขนาดนี้นะครับ คงจะสร้างไม่ยากนะครับ แต่มันก็อยู่ที่ความสามารถด้วยนะครับ เพราะว่านี่เลยเห็นไหมครับ ไม้ไผ่เนี่ยมันจะไม่ได้ยิงตรงเหมือนพวกต้นไม้ยืนต้นนะครับ มันจะแบบ ไขว้กันอะไรไปมานะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูไม่ดีเราไปตัดไอ้ต้นที่มันไขว้แล้วนะครับ มันก็จะไม่ล้มลงมาให้เรา ซึ่งมันจะช้านะครับ ช้ามากเลยนะครับ เราต้องหาพวกไม้ไผ่ที่มันไม่ไขว้กันนะครับ อย่างตัวนี้ น่าตัดมากนะครับ แต่ว่าดูมันยอดอย่างนี้สินะครับ นี่ อันนี้คือมันไขว้กันอย่างนี้ เวลาเราตัดเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราดึงได้มันก็จะลงให้เรานะ แต่ถ้าเกิดว่ามัน ติดตรงไอ้พวกตาไม้ไผ่อะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะดึงลงไม่ได้ แล้วมันจะทำให้แบบเสียเวลาตัดนะครับ ซึ่งผมก็เล็งเห็นแล้วนะครับ ต้นนี้ นี่รถผมก็จอดอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งผมก็เล็งเห็นแล้วนะครับ ต้นไม้ไผ่ต้นนี้แหละนะครับ ที่ผมคิดว่าผมน่าจะตัดได้ แล้วมันไม่ติดนะครับ ผมก็จะตัดนี่นะครับ แล้วก็วัดให้มันพอดี แล้วก็ผมจะยกไปขัดห้างตรงฝั่งนี้นะครับ ผมจะตัดพวกเสาเสาค้ำก่อนนะครับ แล้วค่อยตัด ค่อยตัดไอ้พวกคานนะครับ คานวางวางวาง ราบๆนะครับ แล้วก็ ค่อยไปหาไม้ท่อนใหญ่ๆนะครับ มาผ่าฟาก โอเค เดี๋ยวผมขอตัดก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ ได้วาน ฐานในเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไป หาเชือกนะครับจาก พวกเปลือกไม้อะไรพวกนี้แหละนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูว่ามันเป็นยังไงนะครับตอนนี้แล้วผมจะไปหาเชือกนะครับ นี่นะครับ ได้โครงเป็นที่เรียบร้อยก็เดี๋ยวผมจะไปหาเชือกนะครับแล้วก็ มามัดไม้ไผ่นะครับให้มันติดกับไอ้พวกไม้อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ ค่อยวาง ไอ้อะไร พวก คานแนวนอนนะครับอย่างนี้แล้วก็ค่อยหาฟางมาปูข้างบนนะครับสักสองแผ่นสามแผ่น ผมก็ได้เชือกมาแล้วนะครับนี่ผมก็ผูกไปแล้วเรียบร้อยซึ่งผมใช้เวลาทำเนี่ย ชั่วโมงหนึ่งนะครับได้แค่นี้ ยังเหลือฟงเหลือฟางเหลือไอ้พวก นี่นะครับพวกแนวแนวนอนนี้ด้วยนะครับยังไม่ได้ตัดเลย แต่เดี๋ยวก็จะตัดนะครับท่อนนี้แหละนะครับเอาท่อนที่แห้งๆนี้จะได้แข็งแรง โอเคเดี๋ยวผมขอทำก่อนนะครับมันจะสายแล้ว ก็ตอนนี้นะครับห้าโมงสิบนาที ซึ่ง ยังไม่ได้ปูฟางเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอก่อไฟหุงข้าวทิ้งไว้ก่อนนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวสายแน่นอนนะครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมก็ก่อไฟ ตั้งข้าวแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ ไปตัดไม้ฟางนะครับ ยังไม่ได้ก็ขอแค่แผ่นเดียวก็พอนะครับ แต่ จะให้ดีเนี่ยต้องสามแผ่นนะครับ แต่ว่าลองตัดดูว่าเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลย ก็ในตอนนี้นะครับผมมาก็ได้ ท่อนไม้สำหรับผ่าทำฟางนะครับ สามท่อนนะครับ บรรเลงเลยดีกว่านะครับ <coughs> นี่นะครับ ตอนนี้เนี่ยข้าวก็สุกแล้วนะครับ แต่ว่า ต้องเอาไป หมก ไฟไว้ก่อนนะครับ แล้วก็นี่เลย เนื้อย่าง นี่เป็นเนื้อหมูป่านะครับ หมูป่าแท้เลย ผมหมักเกลือไว้นะครับ มันก็เลยสีอย่างนี้ มันอาจจะไม่ชมพูเหมือนเนื้อหมูบ้านนะครับ แต่ว่าก็นั่นแหละ เป็นเนื้อป่านะครับ หมูป่าแท้นะครับ โดนเชือก ที่เพื่อนบ้านนั้นวางไว้กับ ไร่ข้าวโพดนะครับ มากินข้าวโพดก็เลยโดนเชือก แล้วพอไปดูเชือกก็เจอนะครับ ก็เลยได้เนื้อกินได้อาหารเลยนะครับ นี่ครับทุกคน ตอนนี้ข้าวผมก็สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็นี่เลย ต้มน้ำต้มเนื้อนะครับ บะหมี่ด้วยนะครับ ใน เมนูนี้ผมกินสองเมนูนะครับ หมูป่าย่าง แล้วก็หมูป่า ต้มบะหมี่นะครับ ตอนนี้กับข้าวของผมก็สุกหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรามากินข้าวกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมืดละ ถ้าไม่กินเนี่ยเดี๋ยวมันจะมืดเกินไปมองไม่เห็นนะครับ ไปกินข้าวกัน เนื้อหมูย่าง อร่อยมาก ทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็พร้อมที่จะนอนแล้วนะครับ เตรียมพร้อมแล้ว ซึ่งผมก็อยู่บน ที่พักของผมแล้วนะครับ หรือว่าเรียกว่าห้างก็ได้ เรียกว่าที่พัก ยกสูงก็ได้นะครับ นี่แล้วกองไฟผมนะครับ ยังติดอยู่เลยนี่เห็นไหม โอเค ก็ ผมก็จะนอนละนะครับ ผมก็สุมไฟไว้นะครับ แล้วก็ขึ้นมานอน ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ใช้ แสงไฟจากไฟฉายนะครับ ก็มองไม่เห็นแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็นอนละนะครับ ก็คือกินข้าวเสร็จนั่งพักแป๊บหนึ่งผิงไฟจนแบบ ร้อนนะครับ ยังไม่ห่มผ้านะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดคืนนี้หนาวก็ดึงถุงนอนมาห่มนะครับ ไม่งั้นก็เข้าไปมุดในถุงนอนนะครับ โอเค ก็ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ละกันนะครับ สำหรับในคลิปนี้ ก็นอนนะครับในคืนนี้ก็พรุ่งนี้เช้าเจอกัน โอเค เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ ก็จะปิดไฟแล้วก็นอนละ เช้านี้นะครับก็เป็น เป็นเช้าที่สว่างแล้วนะครับ แต่ยังสว่างไม่มากนะครับเช้ามืด ก็สว่างแล้วแหละนะครับถ้าเกิดว่าเดินก็ไม่ต้องส่องไฟได้แล้ว แต่กล้องผมมันมืดนะครับ ฟืนผมอะไรก็ดำหมดนะครับ นี่ ดำหมด ซึ่ง ช่วงนี้นะครับการเข้าป่าก่อไฟต้องระมัดระวังด้วยนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะลามไป จน ทำให้เราเนี่ยเป็นคนก่อเหตุ ทำให้เกิดเพลิงป่าได้นะครับ โอเคส่วนในเช้านี้นะครับ ข้าวของผม <coughs> ยังเหลืออยู่ ซึ่งผมรู้สึกว่าผมยังไม่หิวนะครับ ผมจะ เอ่อค่อยไปกินที่บ้านกันแล้วกันนะครับแต่ เพื่อความมั่นใจนะครับผมก็จะเอาน้ำดับด้วยนะครับ แล้วก็ล้างหน้าด้วยเลย อย่างนี้ โอเคก็เดี๋ยวผมขอ เก็บข้าวเก็บของนะครับ แล้วก็กลับกันนะครับ <laughs> ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ต่อไปผมจะได้ไปสร้างอะไรต่ออะไรบ้างนะครับอืมผมนี่คือแบบผูกเปลมาหลายคลิปแล้วนะครับ สบายเกินก็เลย โอเค เดี๋ยวขอสร้างอะไรสักอย่างบ้างนะครับ แบบสร้างแคร่สร้างห้าง สร้างที่พักยกพื้นอะไรอย่างนี้บ้างนะครับ โอเค ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวก็เก็บข้าวเก็บของนะครับ ข้าวของเนี่ยผมเอาลงมาจากที่พักของผมแล้วนะครับ ซึ่งผมก็จะเก็บแล้วก็กลับบ้าน โอเค ไปละไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย